หันหลัง
ขออะไรขอแค่นี้
หันหลังเร็ว
โอ้โห น้ำเต็มเลยไม่ร้อนติดตู้
เอาไปวางไว้นู้น
ติดตู
เอาไป้วางไว้ข้าง
อ้าติดตู้อยู่ไหนติดตู้ติดตู้ติดตู้
โฟกัสทำอะไรอะทำไมข้าวมันหก
ยังสิก็ตอนนั้นค่ะตอนนั้นอยู่ไหนก็โห
นะ อิ่มแล้วนะแค่นั้นน่ะ
ๆอ่ะ
ก็มานะภาษาแดงค่ะ
โอ้มันกินไข่ไปกี่ใบแล้วนะ
หนึ่ง
กินไข่ไปกี่ฟอง
พี่นากินหนึ่งฟองไหนก็สอง
สอง ไปนั่งดีๆ
ตาก็สองฟองพี่ก็กินสามฟอง
อ้วนกินเออเออเอาเอาโอ้ยปอผ้ามาดิ
อ้วนป้ารอแกะให้หน่อยอ้าวทิชชู่ยังไม่หมด
สุ่มซ่ามอีกแล้ว
มองไม่เห็นทิชชู่
ดูความกวนประสาทมัน
อ่าวิ
อะไรเนี่ยโฟกัส
ไม่หยิบไปหยิบทิชชู่
ผ้าผ้าเอาผ้ามา
เอ้าไม่ใส่
เอาไปไว้ฝั่งนู้นดินม
อะไรอ้วน แล้วใครเลือกชุดให้น่ะ ฮะ
หมด
ใครเลือกชุดให้
เลือกเอง
ฮะ สวยดีนะชุดเนี้ย
อ่ะ
อื
วางไว้ฝั่งนู้น
ม
ฮะโฟสเข้ากับหุ่นมากเลย กลมป๊อกเลย
เอาโป เอาผ้ามาอีก
กำลังจะนั่งอยู่
อนาอนาจะกินต้มยำเหรอ ต้มยำขาหมูเหรอ
ใช่
กินได้เหรอ
ไม่สวยหรอ
ฮะ
กินได้นะเรากินน้ำไปแล้ว
ลองชิมน้ำไปแล้วไม่เผ็ดเหรอ มันกินเผ็ดได้แล้วมันโตแล้วขึ้นปสามแล้ว
แต่ว่าพี่นาสอบคณิตตก
ปสอง
ก็นี่ไง
อ่า
นี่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 
น้ชุดหนูไม่สวย
ได้ยินข่าวว่าสอบคณิตไม่ผ่านเหรอ
ใช่คุณครูบอกว่าพี่นาสอบคณิตตก
เหรอ
พี่นาสอบตก
แล้วโปรทำไมไม่บอกพี่นา
อ้าวสอบมันจะไปนั่งบอกกันได้ยังไงเฮ้ย
ก็คุณครูบอกว่าสอบไม่ให้ บอก
ฮะ
เข้าใจคำว่าสอบไหม
นี่แหละอาปังบอกว่า
อื
ให้ตั้งใจเรียน
มชุดหนูไม่สวยอ่ะ
ห่วงแต่เล่น
เอาเขาถามชุดเขาไม่สวยเหรอชมเขาหน่อย
ไหนอ่ะ
นู่นคนนู้นนู่น
อะ
ก็เราบอกว่าชุดน้องโฟสสวย
ถามจะไปยืนอยู่ข้างหลังจะเห็นไหมล่ะ
โอ้นี่อ่ะ
หืม เอาดูกับข้าว กินให้หมดนะโฟส
โฟสหลบก่อนโฟส
กินให้หมดนะข้าวน่ะ
เฮ้ยจิ้งจก ตายแล้ว
จื้อหนังจื้อจื้อจื้อ
เก็บซากด้วย
โป
จื้อเขาเข้ามาตกใจหมด
แล้วโปทำได้เหรอ
ใช่ก็คุณครูประกาศชูชู
ทำผ่านอยู่เหรอ
คุณครูประกาศคนคนที่คนที่สอบคณิตไม่ผ่าน แต่ว่าเห็นมีชื่อพี่นาคนสุดท้าย
โค้ชขอทิชชู
อนาคนเดียวเหรอ
ไม่เห็นมีคน
มีมีคนอื่นทำมีคนอื่นด้วยไหม
มีแต่ว่าแม่คุณครูบอกว่ามีไม่ถึงสิบคน
หนูมีไม่ถึงสิบคน
ตาแล้วก็จะเก็บซะ
โฟกัสเอ้ยโฟกัสมานั่งกินข้าวมาอันนาแล้วเอาช้อนอะไรไปอมเล่น
มีฮะ
เอาช้อนอะไรไปอมเล่น เอามาเก็บกินข้าว
นี่ไม่ได้ช้อนกินข้าวนาเอามาตักอันนี้
อืม
เฮ้ยหาใครอ่ะ
โฟกัสมากินข้าว
น้ำน้ำชุดหนูไม่สวย
สวยสวย สวยก็สวยแหละมา
เรากันหมดจะเล่นจิ้งจก
มามามามันดึกพรุ่งนี้ไปสอบนะอีกวันหนึ่งนะพรุ่งนี้นะ <coughs> แล้วพรุ่งนี้สอบวิชาอะไรบ้าง
ไม่รู้พวกนี้ยังไม่รู้ว่าสอนวิชาอะไรบ้าง
ไม่รู้อะไรละตารางสอบเขาแจกมาให้เขา
แล้วโฟกัสอ่ะ
ฉันยังไม่มีตารางก็
ไม่วันนี้เป็นไงบ้างสอบทำได้ไหม
อ่ะ
อืม
เนี่ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลงทำได้ทำได้นี่คือ
โทรศัพท์มาอยู่ไหน
ทำได้หรือได้ทำ
ฮะ
ทำได้
นะโฟกัส
ทำได้
ทำได้หรือได้ทำ
ทำได้
โทรศัพท์มาอยู่ไหนวะ
อยู่บนรถเป้า เอาลงมายัง ไปเปิดเอากุญแจไปเปิดดูดิ
น้องฝนเหยียบจิ้งจก
โฟร์เหยียบจิ้งจก
น้องฝนเดินเตะจิ้งจก
เอาเอาไม้กวาดมากวาดดิโฟกัส
ไม่ต้องกลัวกลัวอะไร
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เอาว่าตอนนี้เราจะช่วยไปตามหาไงหาขยะมา
ไปกด
ไปเอามา
ไปกดเปิดรถแล้วก็หยิบมาอยู่หน้ารถน่ะ
หาขยะ
ก็ว่าเอาลงมาแล้ว
บอดมาอ่ะ
ดูตา.